โอ้โหดูดิมันชันมากเลยนะเนี่ยทุกคน อือฮึฮึ ไปแล้วไหลไปแล้วไหลไปแล้ว เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ในฟาร์มสิบเก้านะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาย้ายหน้างานนะครับผมย้ายรถไปหน้างานใหม่นะพอดีผมไปได้งานขุดดินใหม่นะครับผมอยู่ตรงบริเวณไร่สี่สิบสี่นะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้ก็ได้งานวิ่งดินแถวๆนี้แหละนะครับนี่จะย้ายจากบ่อดินที่เก่านะครับย้ายมา ไกลมากนะครับผมวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ย้ายเฉพาะรถนะครับอ่าย้ายรถมาก่อนนะครับผมเพราะว่าระยะทางมันไกลนะกว่าจะย้ายมาถึงก็น่าจะนานอยู่ นะครับ นี่จะย้ายโคมัตสุไปนะครับผมจอดอยู่ที่นี้โอ้โหประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วนะครับ อ่านี่ครับผมจอดทิ้ง <laughs> จอดลืมไปเลยนะครับผมลืมว่ามีแมคโครจอดอยู่บ่อดินตรงนี้ นะครับจอดไว้นานมาก น่าจะประมาณสองอาทิตย์นั่นแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวเราย้ายใส่เทรลเลอร์ไปนะครับผมเทรลเลอร์ก็จอดอยู่ด้านบนนะ อ่ะเดี๋ยวเราขับไปขึ้นเทรลเลอร์ด้านบนนะครับผม นี่ จอดนานมากครับผมจอดลืม <laughs> แถวนี้ไม่มีงานวิ่งดินนะครับก็ต้องย้ายไปที่ใหม่นะครับผม อ่าแถวนี้หมดงานวิ่งดินแล้วนะครับ หมดแล้วงานหมดแล้ว ไหนล่ะทีนี้ จะลงยังไงล่ะทีนี้ <laughs> ขับไม่ค่อยเซียน เท่าไหร่ เอ๊เดี๋ยวนะ เดินลงไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เทเลอร์มันลงมาไม่ได้นะครับผมก็ต้องขับแมคโครนะครับขึ้นไป อ่าขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปหาเทเลอร์ด้านบน นี่นะครับ แถวนี้ไม่มีงานเนาะก็ต้องย้ายไปที่ใหม่นะครับที่ที่อ่ามีงานให้วิ่งนะครับ โคมัตสุครับผม อ่าลูกลักเลยนะครับคันนี้ ย้ายไปไกลหน่อย นะครับเดี๋ยวเราจะมาทางลัดนะเพราะว่าถ้าวิ่งเส้นหลักก็มันอ้อมไกลนะมันต้องวิ่งขึ้นเขาด้วย เดี๋ยวเรามาทางลัดทางดินแดงดีกว่านะครับ อ่า ต้องเปิด จี พี เอส เอานะครับไม่งั้นหลงแน่นอน <laughs> นะครับ อ่าไปครับผม ไหนเทเลอร์จอดอยู่ข้างบ้านนะเดี๋ยวเราขับไปขึ้นตรงนั้นกันตรงนี้พื้นที่ไม่เสมอก็เลยเอาลงมาไม่ได้นะครับ อ่ะนี่ครับเทเลอร์ เดี๋ยวเราถอยแบบถอยขึ้นนะครับ นี่แล้วแต่แล้วแต่สะดวก <laughs> นะครับผม ย้ายไปที่ใหม่โอ้โหหน้างานแบบโหดกว่าเดิมนะครับผม เอ่อรอติดตามได้เลย นะครับเดี๋ยวจะใช้สิบล้อนี่แหละวิ่งดิน เดี๋ยววันนี้ขอย้ายรถไปก่อน อ่า ชึบโอเคประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะเรียบร้อย ง่ายๆสไตล์เรา ไปครับเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยดีกว่าผมจะใช้เส้นทางลัดนะทางลัดทางดินแดง ลัดมานะครับ มันใกล้กว่านี่เห็นไหม มันใกล้กว่านะครับผมเพราะว่านางงานอยู่ตรงนี้อ่า นี่เลยนะครับ มาทางนี้ก็ได้นี่ตรงมานี่ตรงจืบมาตรงนี้ ไม่ต้องเข้าทางถนนใหญ่ เผื่อเจอด่านนะไม่ใช่อะไร <laughs> นะครับ อ่า วันนี้มากับ อ่าซิงไฮเทคนะครับ สาม เอ็ม รถหล่อครับผมรถหล่อ นี่ รถหล่อแต่ไม่ค่อยแรง เอาแล้วเอาแล้วติดโอ้ย ยกล้อเทเลอร์ยกล้อเลย ตรงนี้มันเป็นเนินนะครับผม อืม อ่ะไปครับ เฮ้ยกว่าจะไปได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเข้าซอยโน้นนะครับซอยข้างๆบ้านนี่ เดี๋ยวไปเส้นใหม่บ้างวิ่งตามถนนหลักมันไกลนะครับผม ไกลมาก เดี๋ยวจะได้ดูหน้างานโหดๆของเรา นี่เข้าซอยนี้ ทางลัดนั่นเนี่ยนะครับทางลัด นี่ครับผม <laughs> โอ้โห โอ้ทางดินแดงนะทางแบบไปไล่ไปนานะครับ ทางลูกรังนี่แหละ ไม่ค่อยมีรถวิ่งนะครับแถวนี้ มีแต่เราวิ่ง ส่วนมากเขาอ่าไปถนนใหญ่หมดนะครับไปทาง อ่าถนนถนนดำนะฮะ เข้าป่าเข้าดงมาอะไรไม่รู้นี่ <laughs> นะครับ แถวนี้เราก็ หากินเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับก็หน้างานมันก็หมดแล้ว หมายถึงหน้างานแบบเทดินนะ หน้างานขุดดินก็พอมีอยู่นะครับขุดที่เดิมก็ได้ แต่ว่าไม่มีหน้างานเทดินแล้วต้องย้ายไปอีกเมืองนึงนะครับผม นี่ ไปกันเลยครับผม ทางนี้ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน นะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเส้นทางบ้าง นี่ยังสวยแมปยังสวยเลย ไปทางไหนต่อนี่ เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน จี พี เอส อ่าวิ่งตรงมาใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราตรงขึ้นไปเลย โอ้มีสวนนะครับผมสวนผักแล้วก็ อ่าน่าจะเป็นไร่นาข้าวหรือเปล่า ข้าวมันแห้งทิ้งหมดแล้วนี่ เออ นะครับ อันนี้มีแต่แบบสวนนะนะครับเป็นสวน อ่าวิ่งตรงไปเลย เดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวานะครับ ใน จี พี เอส บอกว่าเลี้ยวขวาตรงนี้ เนี่ยมาทางนี้มันใกล้กว่าเยอะเลย ถ้าไปทางใหญ่ก็น่าจะอ้อมไกล เฮ้ย โอ้รถคว่ำเฉยเลย โอ้เลี้ยว มัวแต่ดูแผนที่นะนี่ไม่ได้ดูรถเลยอ่ะเลี้ยวโอ้โห <laughs> แม่ ได้เรื่องเลย เอาล่ะกลับสู่ สถานการณ์ปกติ <laughs> โอ้เมื่อกี้นะ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย จะซ้าย แถวนี้มีแต่แบบคลองน้ำนะแบบ มีแต่โขดหินนะครับดู โอ้โคตรลึกอู้สะพาน <laughs> สะพานแบบสะพานไม้ อือ สะพานผุอีกแล้วเจอสะพานผุ อ่ามาถึงแล้ว เอ่อ ไปทางไหนอะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอ๋อนี่ไง เลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายโอเคปิดแผนที่ได้ นี่ครับ ทางเข้า เดี๋ยวเราลองไปขุดด้านล่างนู้นนะครับ อ่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เห็น ไม่รู้ว่าจะเอารถแบบ ลงไปได้หรือเปล่านะ นี่ครับผมทางลง ทางลงคือแบบโคตรชันอะนะครับดูดิ โอ้โห <laughs> ชันมากเลยนะครับอือหือ เอาเนี่ยเอาติดอะไรนี่ ติดอะไรติดอะไรเนี่ยโอ้โห อืมไม่ผ่านเลย ไปถึงรถเรานี่แหละไม่ผ่านเลย โอ้โห โอ้โหดูดิมันชันมากเลยนะเนี่ยทุกคน อือฮึฮึ ไหลแล้วไหลไปแล้วไหลไปแล้ว อือหือ นี่ โอ้โห สุดจัด เอ้ย เอาแล้วเกือบแล้วอือหือ ติด <laughs> ไม่น่าเอารถลงมาเลย เออ เอา ลงมาด้านล่างก็จะประมาณนี้แหละนะครับ โอ้ผมไม่น่าเอาเทรลเลอร์คันนี้มาเลย เทรลเลอร์คันนี้เหมาะสำหรับทางเรียบมากกว่าทางแบบโหดๆแบบนี้นะ นะครับ อย่าหาเอามา <laughs> เออ เดี๋ยวเอาลงเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจัดรถจัดที่จัดทางไว้อะไรให้เรียบร้อย เออนี่ ไปครับ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ หน้างานใหม่ นะครับผม โอ้มีเครื่องบิน นะครับมีเครื่องบินด้วย อ่าหน้างานใหม่หน้างานใหม่นะครับผม ย้ายสถานที่ เป็นงานวิ่งดินใกล้ๆครับวิ่งดินในโรงงานนี่แหละ เดี๋ยวเราทำทางขึ้นก่อนทางขึ้นอ่าทางทางแมคโครขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอใช้จอย ปึ๊บนี่นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวต้องกด X ก่อน โอเคเดี๋ยวเราทำทางขึ้นก่อนนะครับผมให้แมคโครขึ้นไปอยู่ด้านบน ปึ๊บอ่า นี่ครับ ทางขึ้น ชึบ นี่ ชึบ ขึ้นได้ยังไหมน่าจะได้แล้วมั้ง โอเคเออขึ้นได้ครับ นี่ เดี๋ยวเวลาเอารถดำมาใส่ดินก็ถอยขึ้นมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปขุดด้านหลังก่อนนะ เดี๋ยวขุดแถวๆด้านหลังก่อน อืม นี่ครับผมเคลียร์พื้นที่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเค อ่ะ และนี่ก็คือหน้างานใหม่ของเรานะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวขุดจากตรงนี้แหละไปนะครับ อ่า ชิป โอเค น่าจะได้อยู่นะครับผม อ่าปิดไฟไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเทเลอร์ไปจอดไว้ด้านบนก่อนนะครับ อันนี้ไฟมาจากไหนนี่ เทเลอร์จะขึ้นยังไงเทเลอร์นี่ ท้ายมันยาวนะมันอันนี้มันขูดดิน เฮ้ยเทเลอร์เราวิ่งไม่ค่อยได้เลยครับทางแบบนี้ ต้องเอาเทเลอร์หางตัดมานะแบบนี้รู้งี้เอาหางตัดมาดีกว่า โอ้ ติด ติดครับผมติดติดอืม แรงไม่มีเลยเทเลอร์นี่ โอ้จบแล้ว เออ จบแล้วจบแล้วเทเลอร์ แม่ติดเฉย อ่ะ เอาละ เดี๋ยวหาที่จอดล่มๆนี่แหละ ล่มๆเรา <laughs> โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ย้ายรถมาไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาวิ่งดินกันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมรถเตรียมอะไรเรียบร้อย โอเคครับผมใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม